ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Soflrn นะครับนี่ Soflrn SC33 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็คือทำตกกระแทกนะ แล้วก็ดับไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นหลอดXHP 50XHP 70.3 นะครับ 70.3 ต่างกับ 70.2 ยังไงนะครับ ก็เป็นหลอดที่ทำดีโดมมาจากโรงงานนั่นเองนะครับ หน้าหลอดจะไม่มีโดมใสๆนะครับ ที่เป็นโดมใสๆนะครับ มันจะทำหน้าที่กระจายแสง 180 องศานะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีโดมใสๆนะครับ จึงทำให้แสงพุ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังติดตรงที่ว่า โคมเป็นโคมผิวส้มนะครับ จะทำให้แสงออกแนวกว้างบานนั่นเองนะครับ จะช่วยเกลี่ยแสง ให้ออกบานกว้างๆไม่ยิงเป็นสปอตนะครับ จะแสงจะออกแนวกว้างนะ เพราะว่าเจอโคมที่เป็นผิวส้ม ผิวขรุขระแบบนี้นะครับ จะทำให้แสงออกแนวกว้างๆบานๆนะครับ แต่ถ้าเป็นโคมผิวเรียบ ตัวแสงก็จะออกแนวพุ่งนะครับ พุ่งกว้างนะครับ เพราะว่า แต่ไม่ถึงกับ พุ่งสัก 100% นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวไฟฉายนั้นมีขนาดเล็กนะครับ ตัวไฟฉายมีขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ สเปคข้างกล่องเขียนว่า 5,200 ลูเมนนะครับ 5,200 ลูเมน ก็ แสงพุ่ง 327 เมตรนะครับ ระยะตกกระทบของแสงนะ ก็ใช้งานในบริเวณบ้านได้ดีนะครับ หรือพี่ๆท่านใดที่ใช้งานกู้ภัยนะครับ ใช้กับงานกู้ภัยก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็แสงกว้างดีนะครับส่องที่เกิดเหตุได้นะครับ ส่องที่เกิดเหตุได้นะครับ ไม่ยิงเป็นสปอตนะ มันจะกว้างกว้างบานๆนะครับ แต่ก็ ด้วยที่ขนาดตัวไฟฉายมันเล็กนะครับ ต้องแลกมากับความร้อนนะครับ เพราะว่าลูเมนมันเยอะนะครับ ตั้ง 5,200 ลูเมนนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำแสงออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ความร้อนนั้นบอกเลยมหาศาลนะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายมันเล็ก ถ้าลูเมนขนาดนี้นะครับ ต้องไปพวกคอนวอย L6 หรือ อะไรนะผมจำอีกรุ่นหนึ่งไม่ได้ <laughs> หรือเป็น L7 ก็ได้นะครับถ้าจะชอบตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ตัวใหญ่ๆมันก็ไม่เหมาะกับการพกพานะครับ ไว้เหมาะพวกนั้นจะเหมาะสำหรับเฝ้าบ้านเฝ้าสวน ดีกว่านะครับเพราะมันใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธหนักได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองดูทดสอบแสงกันนะครับ เจ้า Soflrn SC33 นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับตัวไฟฉายกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ โอเค อ้าว เข้าโหมดล็อกเหรอ <laughs> นี่นะครับ กดค้างนะครับเป็นการเปลี่ยนระดับโหมดแสง นี่นะครับอันนี้ผมกดค้างอยู่นะโหมดก็จะวนลูปนะครับ วนกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ double click เข้าเทอร์โบ นี่ จ้ามากแสบตามากเลยนะครับ ไม่กล้าส่องเข้าตาตรงๆแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องไมเกรนนะครับแล้วก็ ตาแพ้แสงมากนะครับ เวลาเจอแสงจ้ามากๆปุ๊บมันปวดหัวนะครับ ตอนนี้ไมเกรนก็พอดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ยังไม่หาย 100% นะครับ ก็จะส่องแสงเข้าตามากไม่ได้เนาะ นี่นะครับ ให้ดูแสงตกกระทบเอาแล้วกันที่มือ ตัวนี้1 2 3 4 1 2 3 4ตอนนี้มี4ระดับแสงที่วนลูปนะครับวนลูปอยู่4ระดับแสง แล้วก็ double click เทอร์โบ แสงก็จะขึ้นมาอีก1 step นะครับ อันนี้ค่าแสงอยู่ที่ 5,200 ลูเมนนะครับ เนี่ยเปิดแป๊บเดียวร้อนเลยนะครับร้อนเยอะด้วยนะ ก็ ถ้าใช้ในงานกู้ภัยนะครับไม่ตัวเนี้ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเปิดจนสุดนะครับ เปิดแค่ระดับ2 2 3นี่เหลือๆแล้วนะถ้า2ในที่เกิดเหตุนะ แต่ถ้าแบบเอาจ้าๆเลยก็ยิงกด double click นะครับเข้า โหมดเทอร์โบนะครับแต่ถ้ากด3ครั้งติดกัน triple click นะครับก็คือเข้าโหมด strobe นะครับ1 2 3นี่ นะครับ1 2 3แบบนี้เลยนะ ก็โอเคครับตอนนี้ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะก็ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ อันนี้พี่เจ้าของไฟฉายอยู่แถวๆบ้านนะครับก็อยู่ในโซนมหาชัยนะครับ ก็เดี๋ยวนัดรับกันได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับสวัสดีครับ